สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรเอ่ยน้องโจ๊ก
ตกปลากั้งครับผมหาหาปลากั้ง
ตกปลาก้าง นี้อุปกรณ์ที่เราใช้มีอะไรบ้างเอ่ย
ไหนดูสิ
เนี่ยผมใช้หัวจิก สองจุดห้า กรัม แล้วก็เป็นเหยื่อเหยื่อ เหยื่อผมจะใช้เป็น เดี๋ยวนะนี่ เหยื่อตกปลาแบส ซื้อมาตกปลากระพง
ตัวเล็ก
นี่เป็นหางกลับ ดูหมายดิดูหมายดูหมาย
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในด้วยนะครับ
ใช่
เฮ้ยรถรถไปจอดได้ป่าวะ
เดินเดินเข้าไปเพราะทางมัน
เดี๋ยวเราจอดไว้ใกล้ๆตรงเนี้ยเนาะ
ยังไม่มีอยู่ ใช่
คงไม่เป็นไรแล้ว หมายลำธารกลางป่าครับผม
ติดจริง
น่าจะไม่เคยมีใครมาตกอ่ะ
ใช่ไม่มีหรอก รับประกันไม่มี นี่เกี่ยวเรียบร้อย แล้วก็ ไปเดี๋ยวไปตกกันปะ
จอดไว้งี้ไม่มีรถอะไรนั้นหรอกมั้ง
อืมไม่มีหรอก
ถนนกว้างอยู่
กว้างมาก ถ้ามีเขาบีบแต่ให้เราแหละ รวยไอ้รวย
อ๋อบีบแต่ให้หมายถึงว่ารวยอย่างเงี้ยใช่ไหม
รวยรวย นี่ฮะนู่นนู่นขึ้นเต็มเลย โอ้นี่ผีเสื้ออย่างสวยเลย เพื่อน ตีบนเนี้ย หนักไปโจ๊ก หนักไปหนักไป
ต้องใช้แค่ตัวเบ็ดวะ
โดนแล้ว หลุดหลุด หลุดไปแล้วครับ
ยากจังวะ
เยอะเยอะมาก
เกี่ยวยากจัง หายไปไหนหมดแล้วปลา
อือหือ ติดต่อไปแล้ว ติดต่อไปแล้ว อือหือเดี๋ยวหมายแตก ตีตีไม่ต้องเข้าไปนะ ตีตีนั่งตีบนนี้แหละ
นี่ครับปลากั้งนะ
ปลากั้งเยอะมากครับ
ปลากั้งด้วยปลาช่อนด้วยนะดูแล้วนะ
นี่มีปลาช่อนตะกี้น่าจะเป็นปลาช่อน แต่พี่ไม่อยู่ฝั่งนั้น จะอยู่คนละฝั่งกับน้องโจ๊กนะ เมื่อกี้ผมหลุดอ่ะ
ตีปลาปลาไม่รู้ปลาอะไร ให้นะภูมิตีตรงนั้นไป
อุ้ย โอ้โห